สำหรับวันนี้ก็อยากขอนำอุปกรรมของพระอัคสาวกทั้งสองมาเล่าสู่กันฟังเพื่อการศึกษาขอย้อนต้นสือนิดหนึ่งจากเมื่อวานนี้ตามพะบาลีทิ้งกล่าวว่าพิสุทธนหลายทูลถามว่าก็พระอัคสาวกทั้งสองได้ทำการรมอะไรไว้พระเจ้าค่ะ เป็นเรื่องที่บรรดาพระสงค์เขานินทาพระพุทธเจ้ากันว่าพระพุทธเจ้าทรงตั้งอักษาวกทองสองนี้เพื่อเห็นกันหน้าบุคคลในความจริงพวกเธอกล่าวนั้นมันมีเหตุผลไม่พอเพราะว่าถ้าพระอักษาวกทองสองนี้รู้จักกับพระพุทธเจ้ามาก่อน รือว่ามีความสนิทสนมคิดเชื่อซึ่งกันและกันยืน่นโยนสงเคราะห์ซึ่งกันและกันมาก่อนอันนี้ก็ควรจะนินทาแต่ความจริงพระพุทธเจ้ากับพระอาาสาวกทั้งสองนี่ยังไม่เคยรู้จักกันมาเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่งตั้งเธอก็นินทาเสร็จแล้วแต่ว่าองค์สมเด็จพระบพิตรแก้วก็ไม่สงโกรธกลับมีพระมหากรุณาธิคุณ เล่าเรื่องราวสู่กันฟังตามเรื่องของอดีตนี่พวกเราก็จําไว้ว่าในฐานะเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนาที่กล่าวนามตนเองว่าเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรื่องการนินทาว่าร้ายคอยถือว่าเป็นเรื่องสเรื่องธรรมดา ไม่มีใครในโลกนี้ที่เกิดมาจะพ้นการนินทาเพราะว่าคนเลวที่อย่างหนึ่งย่อมไม่มองความดีของคนทั้งหลายเมื่อถูกนินทาว่าร้ายขึ้นมาเมรไรก็นึกถึงองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาว่ามีพระมหากรุณาที่คุณเพียงใดก็ตามทีก็ยังไม่สามารถจะพ้นคนนินทาประเภทนี้ได้ ฟังเรื่องราวกันต่อไปวันนี้ตาไม่ค่อยดีองสมเด็จพญินาสีจึงด้ทรงตัดว่าอักสาวกทั้งสองทำความปรารถนาไว้เ <uno> พ uh ื oh, ained, i, t t ่อเป็นอักสาวกแต่กล่าวว่าจริงอยู่ในที่สุดญาสงไขยิ่งไดแสงกลับนี้ไปราสารีบุตรเกิดเป็นพรามในสิุลพรามมหาศาลมีนามว่า สรารทมานบพระโมคคลานะเกิดในไะดกูลกหบดีมหาศาลมีนามว่าสีริวัฒกุมพีพุดุมพีมานบ้งสองนั้นได้เป็นสหายเล่นฝุ่นมาด้วยกันสรารทมานบโดยการที่ล่วงไปแห่งบิดาหมายถึงว่าบิดาตายแล้วไดครอบครองทรัพย์สมบัติเป็นอันมาก อันเป็นมรดกของเซกุลในวันหนึ่งอยู่ในที่รลับตายคิดว่าราเราย่อมรู้อัตภาพในโลกนี้เท่านั้นหารู้จักอัตภาพในโลกหน้าใหม่หมายความว่าชาตินี้นเราเกิดเป็นคนแต่ชาติหน้าเราจะเกิดเป็นอะไรนี่เราไม่รู้อันธรรมดาความตายของสัตว์เกิดแล้ว ย่อมเป็นของเที่ยงหมายได้ว่าสัตว์ทุกคนทุกตนที่เกิดมาแล้วในโลกต้องตายเหมือนกันหมดไม่มีใครหนีได้ควรที่เราจะบวชเป็นบรรพชิตอย่างใดอย่างหนึ่งทําการสแสวงหาโมกะธรรมคําว่าโมกะธรรมแปลว่าธรรมเป็นเครื่องพ้นแห่งความตายพระสารทมานพนั้งเข้าไปหาสหายแล้วพูดว่าสิวัฒนะพูดสหาย ข้าเจ้าจากบวชแสวงหาโมคตธรรมท่านจากบวชกับเราหรือไม่หรือว่าไม่อาจจะบวชท่านสิริวายก็ตอบว่าข้าวเจ้าจากไม่อาจเสียหายท่านบวชคนเดียวเถิดเสถ่ามานบตันก็คิดว่าธรรมดาผู้ไปสู่ปร,ปรโลกพาเสหายระาย,ยิามิตรไปด้วยได้ไม่มี หมายความว่าคนเรานจะรักกันขนาดไหนก็ตามเวลาที่ตายไม่สามารถจะพาใครเขาตายไปฟอมกันคนที่บอกว่ารักเรามากที่สุดเนี่ยความจริงเวลาเราตายเขาไม่ตายไปด้วยเราตายเขาเราคนเดียวท่านคิดต่อไปว่ากรรมที่ตนทำแล้วย่อมเป็นของตนเองดังนั้นท่านสาระท่านสารทะมานพ จึงได้เปิดเรืองคลังแก้วออกให้ทานเป็นการใหญ่แก่คนกำพร้าคนเดินทางและวันละพิพกคือคนจนคนยากจนเข็นใจทั้งหลายแล้วเข้าไปสู่เชิงเขาบวชเป็นเรสีมันได้ชนนั้นหลายที่มีความรักในท่านบวชตามท่สรทานนั้นด้วยการอย่างนี้คือหนึ่ง คือหนึ่งคนสองคนสามคนจนกระทั่งมีชาดินประมาณเจ็ดหมืนสี่พันคนสรธาชาดินและสัรธดาบทท่านใช้นามชาดินนะสารธาชาดินนั้นธรรมพิญญาห้าและสมาบัตแปดให้เกิดแล้วไม่น่าคิดเนครับน่าคิดว่าท่านบทเป็นชาดินฝึกฝนตนเอง สามารถทำพิญญาอภิญญาห้าและสมาบัติแปดให้เกิดขึ้นอภิญญาห้านี่ก็คืออภิญญาหกเว้นอาสวัคยายานโดยยังไม่ได้เป็นพระอริยเจ้าเรียกอภิญญาหกไม่ได้ต้องแปลอภิญญาห mm ้า hmm. เมื่อท่านทำอภิญญาห้าและสมาบัติแปดให้เกิดแล้วบอกก็สินบริกรรมแก่ชาดินทั้งหลายเหล่านั้น บรรดาชะดินทึ่เป็นูุ้สิท์้นหลายทั้งหมดก็ทำมภิญญาห้าและสมาบัตแปดให้เกิดขึ้นเป็นกล่าวต่อไปว่าในสมัยนั้นรพระพุทธเจ้าสมบัตนามว่าโนมทัศสีท่าเด็ดรุมบัตขึ้นแล้วในโลกในคนครที่มีชื่อว่าจันทวดีมีพระมหากสัตย์ทรงพระนามว่า ยาสวันตะเป็นพระราชวีดาพระราชเทวีมีนามว่ายโสธราเป็นพระราชมารดามีไม้รกฟ้าเป็นที่ตัดสซลูมีต้นไม้เดิมเขาเรียกว่าต้นไม้รกฟ้าแต่พอตัดสซลูที่ตรงนั้นเขาก็เลยเรียกว่าต้นโพเหมือนกันโพแปลว่ารู้ <c oughs> มีพระอาคสาวกทั้งสองชื่อนิสสะหนึ่งและชื่อนโนมะหนึ่งอุปทาชืววา่อว่าวรุณะอัครสา,าวิกาสองนามว่าอัครสา,าวิกาหมายความว่าท่านพิสุนีคือพระผู้หญิงเนะ่ะเป็นอาคัสาวกซ้ายฝามีเหมือนกันมีนามว่าสุนทราหนึ่งและสุมาณหนึ่ง พระชนมายุของพระองค์มีถึงหนึ่งถึงแสนปีพระศิริระนั้นสูงในห้าสิบแปดศอกคำว่าห้าสิบแปดศอกแต่เป็นห้าสิบแปดศอกของพระพุทธเจา้าพระพุทธเจ้าของเราในเวลานั้นสูงเท่าแปดศอกของคนในสมัยนั้นถ้าในสมัยนี้ก็คงจะสูงแปดวาเทียบกันนะ แต่ถ้าว่าพระพุทธเจ้าองค์ที่กราวในมนีมน้ที่มีพระน,นามว่าอนมาุมัตสีพรงองคสูงถึงห้าสิบแปดศอกของพระพุทธเจ้าของเราเพราะเป็นต้นกับคนมีบุญมากอายุจึงมากเราโทษปานาติบาตไม่มีมีแต่คนดีเยอะไม่มีคนเลวคนแะมาจากอบายภูมิอย่าสมัยนี้มากพระรสมีแห่งพระ สรีระแพร่ไปได้ทิบสองโยต์คือความสว่างของทัศมีของพระองค์มีไปได้ทิบสองโยต์มีพิสุแสนหนึ่งเป็นบริวารวันหนึ่งในเวลาใกล้รุง่งพระพุทธเจ้าสมพนามว่าอโนมทัตสีนั้นประเด็จออกจากอ,ออกจากมหากรุณาสมาบัติหมายความมาตอนเช้ามดืด พระพุทธเจ้าย่อมเข้าสมาบัติอันหนึ่งที่เราเรียกกันว่าพระพุทธญาณเป็นญาณเฉพาะของพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะพระสาวกพระอากาสาวกไม่สามารถจะทําได้พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เวลาเช้ามืดทําอย่างนี้เหมือนกันหมดทรงพิจารณาดูสัตว์ในโลกอยู่แล้วก็ทอดเป็นเนตรเห็นสาระนาดาบทแล้ว ทรงมีพระพุทธดำร,ริว่าเพราะเราไปสู่สำนักของสรทดาบทในวันนี้จะเป็นปัจจัยคำว่าเป็นปัจจัยหมายความเป็นที่อาศัยโดยธรรมของเธอได้พระธรรมเทศนาจากมีคุณใหญ่และสรทดาบทนั้นจะปรารถนาตำแหน่งอักษาวกสิริวัฒนอา สิริวัฒน์กุดุมพีผู้สหายดาบทนั้นจากปราธถนาตำแหน่งอักษาวกที่สองหมายความอักษาวกเบื้องซ้ายทั้งในการจบเทศนาชดินเจ็ดหมื่นสี่พันบริวารของดาบทนั้นจากบรรลุอรหันต์เราควรไปที่นั้นเมื่อทรงดำดิังนี้แล้วจะได้ทรงถือบาทจีวรของพระองค์ ไม่ทรงตัดเรียกใครๆอื่นไปพระองค์เดียวเสน็จไปแต่พระองค์เดียวเหมือนพระยาราชสีเมื่ออันเตวาสิทธังหลายเขาสรธาดาบทไปแล้วเพื่อต้องการพลาผลคำว่าพลาผลก็ไปหาผลไม้ทรงอธิฐานว่าขอสรธดาบทจงทราบความที่เราเป็นพระพุทธเจ้า เมื่อสรรวานาดาบทเห็นอยู่นั่นแหละแล้วก็ทรงสดเ็จลงจากอากาศประทับยืนพนแผ่นดินแล้วขณะนั้นท่านสรรวานาดาบทเห็นพระพุทธานุภาพและความสําเร็จแห่งพระสรีระสอบสวนมนสํสำหรับทําลายลักษณะนี่ก็ความจริงท่านได้พิญญาเนี่ยก็ย่อมจะมีอะไรแปลก อภิญญาเนี่่วรู้พิเศษมีลักษณะพิเศษและได้สมาบัติแปดย่อมมีความรอบคอบมีความรู้มากเมื่อดูตั้ำรายลักษณะแล้วก็ทราบได้ว่าคันผู้ประกอบด้วยลักษณะอย่างนี้เมื่ออยู่ในถ้ำกลางเรือนย่อมเป็นพระเจ้าจากักรพรรดิเมื่อออกบวชก็จะต้องเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีกิเลสเครื่องมุงบังอันเปิดแล้วในโลกเขา,าเปิดแล้วมันก็หมดไปบุรุษผู้นี้จะเป็นพระพุทธเจ้าโดยไม่ต้องสงสัยจึงทําการต้อนรับถวายบังโคมได้เป็นจางขบิติได้จัดอาสนะถวายแล้วพระผู้มีพระภาคประทับนั่งบนอาสนะที่จัดไว้แม้สธานดาบท ก็ถืออาสนะอันตนคนหมายกวาวันนั่งในที่ตนเห็นว่าสมควรคือต่ำกว่าในส่วนข้างหนึ่งในสมัยนั้นบรรดาชดินเจ็ด0มื่นสี่พันถือผลไม้ต่างๆที่ปราณีตอันมีรถอโอชะมาถึงสำนักของอาจารย์แล้วแลดูอาสนะที่พระพุทธเจ้าประทับและอาจารย์นั่งแล้วจึงได้พูดกันว่า ท่าอาจารย์พวกผมเที่ยวไปด้วยแะเข้าใจว่าในโลกนี้ผู้เป็นใหญ่กว่าอาจารย์ย่อมไม่มีก็บุรุษคนนี้เห็นจะเป็นใหญ่กว่าท่านอาจารย์ระกระมังครับท่านเซท่านดาวเวก็ตอบว่าพ่อทั้งหลายพวกเจ้าผู้อะไรพวกเจ้าปรารถนาเพื่อทำเขาสินเนรุซึ่งสูงหกสิบแปดแสนโยต ให้เสมอกับเมล็ดพันธุ์ประกาศกระนั้นหลือนี่ท่านหมายความว่าตัวท่านเนะ่ยเหมือนกับเมล็ดพันธุ์ประกาศต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีน้ภาพมากเหมือนเขาพระสุเม,มนสูงน่าหกสิบแปดแสนโยชน์ท่านยิ่งกล่าวว่าลูกทั้งหลายพวกเจ้าอย่าทําการเปรียบเทียบเรากับสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลย นี่ฟังฟังแล้วก็นึกนึกจำจำกันไว้บ้างนะครับใช้ปัญญาพิจารณาด้วยว่าเราจงอย่าตีตนเสมอท่านก่อนที่จะพูดก่อนที่จะทำก่อนที่จะคิดอะไรทั้งหมดให้กำหนดจิตโดยทำสิก่อนว่าเขากับเราเป็นอะไรกันบ้างสม่ำเสมอกันไหมนี่ผมเตือนท่านไวเนี่ครับเพื่อจะได้มีความไม่ประมาท ถ้าประมาทเมื่อไรก็พังเมื่อนั้นครั้งนั้นดาวหมเรานั่งคิดว่าถ้าบุรุษคนนี้จะได้คนเล็กถ้าบุรุษคนนี้จะเป็นคนเล็กน้อยเราใสถ้าอาจารย์ของพวกเราคงจะไม่ชักสิ่งที่เห็นปานนี้เมาประมาบุรุษผู้นี้จะเป็นใหญ่เพียงไรหนอเขาคิดกันนะครับเมื่อคิดอย่างนี้แล้วเขาทั้งหมดนั่นแหละ มอบลงแทบพระบาททั้งสองถวายบังคมด้วยเสียงข้าวแล้วครั้งนั้นพระอาจารย์กล่าวกันดาบทเ่านั้นเหล่านั้นว่าพ่อทั้งหลายทายาธรรมที่สมควรกับสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าของเรามีแล้วไม่ยังเราไม่มีแล้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงสำเด็จมาในเวลานี้เป็นเวลาพิขา,าจารย์คือเป็นเวลาพิธัมบัต พวกเราจะถวาย,ยทายธรรมตามสตัตติตามกำลังตามมีตามได้นั่นพวกเราจงนำผลไม้ที่มีปราณนีมีรสอร่อยที่สุดที่มีอยู่มาถวายองคถ้านำมาแล้วกว็ล้างมือทั้งสองแล้วตั้งไว้ในบาทขององค์ส,สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยตนเอง พอเมื่อพระสมเด็จพ,พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงรับผลไม้แล้ววันดาทั้งหลายก็โปรยโอชาอนันเป็นทิพย์ลงดาบทนั้นได้กรองแม้ซึ่งน้ำถวายได้ตนเองเห็นไหมเทวด,ดาในยออมม่อมผสมเขาเสมอ เวลาที่ใครเขาวายทานแก่พระพุทธเจา้าเทวดาทั้งก็ย่องย่องย่อง,องเอาของที่โปรยมาเสมอเป็นนวัธรรมบุญร่วมกันตอนนั้นเมื่อองค์สมเด็จพระพกเกวันบริมศาสดาสมบัตทัพธรรมพัตกิจคือฉันแล้วดาบทนั้นเรียกอันเตวาสิกท่านสิ้นมานั่งกล่าวสารานิยกาถาในที่ใกล้พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้า สรานี้กะาถาจะ,ะาชมนะจะไปนั่งกล่าวบนสรไามาเชียงนั้นนะชมชมเชยความดีของพระพุทธเจา้าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมเดริว่าขออาการสาวกทั้งสองจงมาพร้อมด้วยบรรดาพิสุสงนี่ท่านเล็บท่าน,นั้นนะพระของท่านก็ามาได้อำนาจฤทธ พระอักษาวตัตถสองนั้นทราบดำริพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพันนามอนุมัติสีแล้วก็มีบรรดาพระขีนาศพคือพระราหารันอย่าลืมนะครับคำว่าขีนาศพก็หมายถึงพระราหารันผมจะไม่แปลสั์ขีนาศพก็จะแปลก็ได้แปลผู้มีกิเลสอันสิ้นแล้วบ,บรรดาพระขีนาศหรือว่าพระราหันแสนรูปเป็นบริวารก็มา มาถวายบังคมสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วได้ยืนอยู่นาที่ควรส่วนข้างหนึ่งเรมดับนั้นสันทาัดาบทเรียกอัมเตวาสิกก็คือลูกศิษย์ทั้งหลายมาแล้วกล่าวว่าพ่อทั้งหลายแม้อาสนะที่พระพุทธเจ้าประทับนั่งต่ำซ้ำอาสนะสหรับสมณะตั้งแสงก็ไม่มีพวกเจ้าจง ควรทำพุทธสักการะให้โอลารในวันนี้จงนำดอกไมา้ทาั้งหลายที่ถือพร้อมไปด้วยสีและกลิ่นมาแต่เชิงเขาเวลาที่พูดย่อมเป็นเหมือนเวลาเน่นช้า้วยไสยร่ริของผู้มีฤทธิ์เป็นอันว่าดนดาบททั้งหมดนี่เป็นโู้ทรงปัญญาห้าเป็นผู้มีฤทธิ์ถ้าพูดกันมันจะช้าแต่ความจริงเรื่องผู้มีฤทธิแ์แบบเดียวก็ได้ เร่งกล่าวว่าอันบุคคลไม่ควรคิดถ้าไมอย่างนั้นจําให้ดีเนี่ยครับก็เรื่องของท่านมีฤทธิ์เนี่ยคนอื่นที่ไม่มีฤทธิ์อยากเข้าไปคิดคิดแล้วมันก็บ้าไปได้าชินตายเวลานี้มันจะชอบคิดกันวิจารณ์กันทั้งทั้งที่ตนเองแม้แต่สินห้าก็ไม่ครบบางคนก็หาสินไม่ได้เลยก็ยังไปคิดเปรียบเทียบอารมณ์ของตนกับท่านผู้มีฤทธิ์ที่น่าสงสาร พูดกันต่อไปเพราะฉะนั้นโดยการเพียงครู่เดียวเท่านั้นมันดาบทั้งหลายเหล่านั้นก็นําดอกไม้ทั้งหลายที่ถึงพร้อมไได้สีและกลิ่งคือกลิ่งก็หอมสีก็สวยมาแล้วตกแต่งอาสนะดอกไม้สําหรับพระพุทธเจ้าประมาณได้หนึ่งโยน์สำหรับพระกระาสาวคงสองประมาณสามขาวุธ ให้สามขาวุในหนึ่งขาวุธเท่ากับร้อยเซนนะครับก็สามร้อยเซนต้องคิดยอดหนึ่งสี่ร้อยเซนสําหรับอักษาวกสามร้อยเซนสําหรับพิสูจน์ที่เหลือประมาณแตกต่างกันมีประมาณครึ่งยอดเป็นต้นสําหรับพิสูจน์ใหม่ในสงประมาณสองอสุภะอสุภะหนึ่งยาวยี่สิบห้าวานะ ใครๆไม่พึงคิดว่าในอาสมแห่งเดียวจะตกแต่งอัสนะใหญ่โตได้เพงเพียงนั้นได้อย่างไรท่านกล่าวว่าเพราะว่าเป็นวิสัยของผู้ทรงฤทธิ์อย่าลืมนะครับเรื่องของผู้มีฤทธิ์แต่มันทั้งนั้นแหละขวดเล็กๆล,ล,ลูกเดียวยังขวดจะนัดผมพระรมดาาพระรหันแสนองค์สามารถจะอยู่ในนั้นพร้อมกันได้ถ้าทรงอภิญญา หรือว่าไม่เป็นพระอรหันต์แต่ว่าเป็นพระผู้ทรงอภิญญาก็สามารถจะอยู่ได้เมื่อตบแต่งอัสนะเสร็จแล้วอย่างนั้นท่านเซ็ท่านนาบทก็ยืนประคองอัญเชลีคือพนมมือเบื้องพระพักหมายทังตรงหน้าองค์สมเด็จตระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระองค์ทรงแสด็จขึ้นสู่อัศนะดอกไม้นี้เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขของข้าพระองค์ตลอดลากตีนานเถิดพระเจ้าค่ะตอนนี้มีภาสิจิตอนหนึ่งเพ่งกล่าวตามมัมบาลีว่าพระเหตุนั้นบุราณาจารย์ยังกล่าวไว้ว่าทัาน,นาบทอ,อนดอกไม้ต่างๆและของหอมรวมด้วยกัน ตกแต่งอาสนะดอกไม้ไว้แล้วได้กรบทูลองค์สมเด็จพระบระทิตแก้ว่าข้าแต่พระวีระอาสนะที่ข้าพระองค์ตกแต่งแล้วนี้สมควรแด่พระองค์พระองค์เมื่อจะยางจิตของข้าพระองค์ให้เลื่อมใสขอจงประทับนั่งบนอาสนะดอกไม้พระพุทธเจ้าได้ทรงยางจิตของข้าพระองค์ให้เลื่อมใสแล้ว ยังโลกนี้กับเทวโลกให้ร่าเริงแล้วขอจงประทับนั่งบนอาสนะเถิดขอจงประทับนั่งบนอาสนะดอกไม้ตลอดเจ็ดวันเจ็ดคืนเอาเขาแล้ว <c oughs> นี่พระพุทธเจ้านะท่านให้นั่งท่านให้พระพุทธเจ้าประทับนั่งเจ็ดวันเจ็ดคืนนะคงจะนอนด้วยกันมัน้งแต่ว่าไม่ได้นะท่านดาบทพวกนี้ท่านได้ดพิญญาห้าท่านทรงสมาบัติแปด 8. ไอเรื่องนั่งเฉยๆนอนเฉยๆฉเจ็ดวันเจ็ดคืนเะนี่ยมันเรื่องเล็กๆว่ากันเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันแล้เจ็ดสิบปีเจ็ดสิบเดือนเจ็ดสิบวันมันก็ยังได้มันเป็นของไม่ยากถ้า <c oughs> ไม่มั่นใจแล้วก็ลองกันดูก็ได้ทุกท่านถ้าไม่เชื่อว่าคําที่ผมพูดนี้จะเป็นไปได้จงทําสมาบัตห้าให้ปราอภิญญาห้าให้ปรากฏ แล้วก็สงสมาบัตแปดให้ปรากฏเจนว่าผมพูดว่าเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันนี้มันยังเล็กท่านจะคิดว่าน่าจะพูดเจ็ดร้อยปีเจ็ดร้อยเดือนเจ็ดร้อยวันและเจ็ดพันปีเจ็ดพันเดือนเจ็ดพันวันถ้าตั้งจิตนิฐานด้วยอำนอาจก็บิญญาห้าและสมาบัตแปดมันเป็นของเล็กจริงๆ เราคุยกันต่อไปมอเมื่อบรรดาเมื่องค์สมเด็จระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมบัตทับนั่งแล้วรากะสาวกทั้งสองและพิสุที่เหลือก็นั่งแล้วอยู่บนอัสนะที่ถึงที่สมควรแก่ตนท่านสะท่านดาบที่ถือฉัดดอกไม้ใหญ่ยืนกั้นเหลือศีรษะของสมเด็จระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระศาสดาทรงทิฐานว่าขอสการะของพวกชนินนี้จงมีผลใหญ่เห็นไหมผมเคยบอกแกท่านมาเวลาบิณฑบาตต่รับบิณฑบาตอเิษฐานให้เจ้าของข้าวเจ้าของแกงเขาผู้มีคุณให้ชีวิตเราว่าขอท่านผู้เมตตาเราจงมีผลใหญ่จงมีความคล่องในความเป็นอยู่จนถึงธรรมที่องค์สมเด็จพระสมรัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบรรลุแล้วในชาตินี้ นี่ท่านเคยทํามาแล้วอย่างนี้พระพุทธเจ้าก็ทําเห็นไหมพระพุทธเจ้าได้ทรงในฐานว่าขอสการะของชนดินนี้จงมีผลใหญ่นี่เป็นคําครอบจําให้ดีนะกินของเขาแล,แล้วจะกินเปล่ารับของเขาแล้วจะรับเปล่าทําจิตให้บริสุทธิ์ตั้งจิตในฐานอย่างนี้ เอาง่ายๆมาเหมือนพระทธเจ้าก็แล้วกันว่าขอสักการะของท่านผู้นี้ที่สงเคราเราแล้วจงมีผลใหญ่เท่านี้พอมเมื่อพระองค์ทรงจัดดังนั้นแล้วก็ทรงเข้านิโรธสมาบัติเอาละสิมล่ละผมเคยบอกให้ฟังแล้วสองอากาสาวกคนดีพิสูจที่เหลือก็ดีทราบว่าองค์สมเด็จปัินนสีเข้าสมัมนิโรธสมาบัติแล้ว ก็เข้าสมาบัติบ้างก็คือพิญญาคือพระสมาบัติและพิญญาพระสมาบัตินะครับเพราะท่านได้พิญญา mm. เมื่อพระตถาคตประนั่งเข้านิโรธาสมาบัติตลอดเจ็ดวันผู้อันเตวาสิกเมื่อถึงเวลาเที่ยวไปพิษาบริโภคบุญประราผลในป่าแล้วก็ถือยือนประคองอัญเชรี แต่องสมเด็จโตสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายตลอดเวลาที่เหลือหมายความเวลาที่เหลือเนี่ยเมื่อเขากินอะไรตัวไรเสร็จก็จมายืนไหวพระพุทธเจ้าตลอดเจ็ดวันเหมือนกันอ่ลรท่านอย่างไรเวลานี้ก็ต้องเห็นเลิกจะต้องเลิกไหวกันเพราะเวลาหมดเสร็จแล้วนี่ก็รับวันหน้าฟังต่อกันเป็นใหม่ขอความสุขสวัสดีจงมีเด่ท่านผู้รับฟังท่าน